สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับ อีหยังโค้งเป็น
สวัสดีค่ะ
นายตำรวจหรือนายทหารคมโค้ง
สวัสดีค่ะ เอาก็บ่หันมาล่ะ
เบิ่งทางเบิ่งทาง สวัสดี FC แฟนคลับครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับ มันคือเจิดอะ นะครับ กามีเรื่อง มาเว้าจาพี่น้องมีเรื่องมาตื่นเต้น นะครับ ในส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งคือเก่าครับพี่น้อง เรื่อง พี่น้องหลายคนหลายท่าน ก่อนสิไปลงในรายละเอียดกันเล็กๆน้อยๆนะ เขาไปเบิ่งในช่อง กดติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official แหละมันบอ แอดมินปูปับ นะครับได้รับ เงินนะครับจำนวน 50,000 บาทนะครับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง แอดมิน ปูปับเพิ่นได้บอกนะครับ เพิ่นโอนเงินมาให้ เงินเข้าบัญชีปิ้ง ให้ไปจัด ซื้อจัดหา ในส่วนของ
ปาดคือเขา แสง
ของ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นของน้องอุ๋งอิ๋ง จำนวนของนั่น 47,000 เนี่ย 47,000 47,000 นะครับแล้วก็ค่าจัดหาอีกแล้วก็ ในส่วนของ ค่าเดินทางอีกนะครับส่วนราคาของอยู่ประมาณ 47,000 นะครับ แล้วก็แอดมินปุ๊บปั๊บเนี่ยเพิ่นก็ได้บอกว่าจังซี่ เพิ่นได้บอกว่าให้ FC มาท่ายกัน เพิ่นอยากออกกล้องนะพี่น้อง
โอ้ยมันขาวโพด
นะครับ
บัว เบิ่งเรื่องถนน
ที่นี่ เพิ่นได้ว่าจังซี่ นะครับ ให้ท่ายกัน คอมเมนต์ก็ท่ายมาต่างๆหน้าๆนะครับ คิว ผมสิบอกเด้อ ผมท่ายไปเนี่ย ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ อันนี้ก็คือท่ายคือกันเด้ท่ายคือกัน เพิ่นบอกว่า ให้จัดหามันบ่ มีค่าอัน ให้ผู้เพิ่นไปหาพร้อม ฉะนั้น ของสิ่งเนี้ย ถ้ามันหาง่าย มันจะไม่มีค่าจัดหา แม่นบ่ครับถ้าโทรศัพท์ไปย่างยุซื้อยุสตูก็ได้ iPad ไปย่างไปซื้อยุสตูก็ได้ อะไรใดๆที่ไปซื้อเองได้เนี่ย มันไม่มีค่าจัดหาที่หายากครับ มันไม่มีค่าจัดหาครับ ฉะนั้นมันต้องเป็นของที่พิเศษ ไม่ใช่ค่าสั่งทำไหมเป็นชุดก็ไม่ใช่หรอกนะครับ เพราะว่าเป็นชุดมันก็ต้องเป็นค่าทำ เป็นบอค่าสั่ง มันไม่ใช่ค่าหา บัดนี้ก็มีคนคิดคือกัน ผมก็คิดคือกันกับหลายคนคือกัน เฮียมอนิเตอร์ครับ เฮียมอนิเตอร์ เฮียมอนิเตอร์ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังสำหรับ ถ้าเป็นไม่ใช่เฮียมอนิเตอร์ in-ear นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังว่าคุณสมบัติเป็นอย่าง อันนี้ผมก็ทายไปคือกัน ผมก็ทายว่าตัวนี้แหละนะครับ in-ear เอิ้นสั้นๆว่า in-ear นะครับ มอนิเตอร์ in-ear monitor ครับ พี่น้องเห็นบ่ไอ้ที่นักดนตรีเพิ่นมักใส่อ่ะ เอ้ย นักร้องที่เขาเจ้ามักใส่ ผมจะอ่านคุณสมบัติให้ฟัง ในสิ่งที่ผมทายนะครับ in-ear monitor เนี่ย เอิ้นง่ายๆว่า IEM นะครับ ชื่อย่อ IEM หรือที่เรียกว่า หรือ in-ear นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่นักดนตรี วิศวกรเสียง และผู้ที่หลงไหลในเสียงดนตรี ใช้ฟังเพลงหรือฟังเสียงผสมผสานส่วนตัวของเสียงร้องและเครื่องดนตรีบนเวทีสำหรับการแสดงสดหรือการมิกเพลงในสตูดิโอบันทึกเสียงนอกจากนี้ยังใช้โดยผู้จัดรายการโทรทัศน์หรือรับคำสั่งด้วยเสียง เหมาะบ่พี่น้อง ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือสิดีเนาะสำหรับเฮาแม้ FC นะแต่เป็นตัวนี้คือสิดีสำหรับอีหลาคือกันแต่เฮาบ่ฮู้นะครับเฮาบ่ฮู้อันนี้คือทายเอ้ยคือทายกันมานะครับบ่แม่นการไปชี้นำเด้อันนี้คือทายกันมาเพราะเนื่องด้วยหลายเหตุหลายองค์ประกอบนะครับที่ถ้าผู้ใดเป็น FC ก็สิฮู้เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับเพิ่นสิมักฟังนะครับเพิ่นจะมักฟังแล้วก็มักร้องเพลงนะครับปรับปรุงโตหัดตลอดนะครับฝึกฝนตลอดนะครับอยู่กับเสียงเพลงศิลปินนักร้องหลายๆคนหลายๆท่านนะครับบางคนเนี่ยหูฟังเนี่ยเขาไปปั๊มเลยนะเป็นหูฟังเฉพาะตัวเลยคือสามารถใช้ได้คนเดียวก็คือเขาไปปั๊มหูฟังเลยเป็นของตัวเองอันนี้ก็แพงนะครับผมบอกเลยต้องไปวัดหูครับ แต่ไม่น่าจะใช่ตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยเจ้าตัวเขาต้องรู้ เขาต้องได้ไปวัดหูเองนะครับที่กำลังฮิตๆกันอยู่ณตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่ง ผมก็ขอท่าอย่างเดียวนะ in-ear เพราะว่าผมคิดบ่ออกนะครับ ชุดเพชรก็ไม่น่าใช่นะครับมงกุฎก็ไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่ามันมีค่าจัดหา เพราะว่า in-ear เนี่ยก็มีหลายแบบหลายราคาหลายรุ่นนะมันก็ต้องเบิ่งยี่ห้อที่แบบเฮ้ยแบบแจ่มแบบเยี่ยม แต่ก่อนอื่น เอ้ยบ่แม่น แต่ก็สิลืมไปบ่ได้นะครับ ลืมไปไม่ได้ครับสำหรับ ผู้เจ้าของเงินจำนวนนี้นะครับ ก็ต้องโอ้ย ขออนุโมทนาสาธุนะครับ เขาเอิ้นว่ามันเกิดเป็นบุญเด้เฮาก็บ่ได้ออกนำเพิ่นดอก แต่ว่าใจเพิ่นเป็นบุญอะใจเพิ่นเป็นกุศลล่ะเอ้าเพิ่นให้อะการให้คือการดีนะ การให้โดยเสน่หานะครับ ก็คือการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับบัดที่นี่มันก็มีเหตุแห่งการให้โดยเสน่หาที่สามารถยึดคืนได้เหมือนกันนะ ถ้าตามหลักกฎหมายหนึ่งในการให้โดยเสน่หาที่จะสามารถนะครับเรียกคืนทรัพย์ที่ให้ได้นั้นคือการประพฤติเนรคุณนะครับ ถ้าสิเอายาวๆก็เว้ากันเป็นชั่วโมงถ้าเว้าเรื่องกฎหมายนะครับมีข้อยกเว้นมีข้อนี้ต่างๆนะครับ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เข้ามาลุ้นมาทายมาร่วมตื่นเต้นมาขอบพระคุณ FC ผู้ที่เพิ่นโอนเงินมาให้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดโตดี แบบนี้ทำตัวอย่างนี้ เหมือนตั้งแต่เข้าวงมา คือพอโจบอกบนเวทีนะครับ มีแต่แนวสิดีครับ มีแต่ผู้เพิ่นสิให้นะครับฮักแพงเบิ่งแยงกันไปครับสำหรับคลิปนี้ เอาไปแต่เพียงส่ำนี้มื้อนี้เพิ่นมีปฐมนิเทศนะครับ เพิ่นมีปฐมนิเทศกับทางวงเดียวกันอาจจะมีคลิปออกมาได้หลายนะครับ ผมก็เลยเว้าเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวพี่น้องก็ไปเบิ่งคลิปจากทางทีมงานเพิ่นนะครับ สนับสนุนกันไปนะครับเบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณาให้ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพบพ้อกันครับ ผมได้กระตาไหม
เอา
พี่น้องเดี๋ยว
เออกระตา เก็บของ
บ่แม่นกระตาหมากเด้ไปไหมบ่แม่นกระตาหมาก อันนี้คือกระตาเฮ็ดมาลัยไหมเฉพาะกิจเฉพาะกิจ
กระตา อะไร
ไปยามใดก็ฟ้าวกระตานี่สิโผล่ขึ้นมาทันทีนะครับติดรถโอเคพี่น้องโชคดีมีชัยเด้อขอบพระคุณนะครับ
แม่น เพิ่งได้แล้ว
รับชมรับฟังกัน สวัสดีครับเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีครับ